สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาทักทายนะคะ มาสวัสดีพูดคุยกันคือเก่า กะแบบว่าพอดีได้คอนเทนต์หนึ่งมาจ้ะ เข้าไปในไลฟ์สดเพื่อนนั่นแหละจ้ะ ก็เลยไปได้ความรู้ใหม่หนึ่งอีก มาเว้า มานำเสนอกันนะจ้ะ บ่รู้ว่ากล้องนี่เป็นจั่งใดเนาะ บ่รู้มุมเลย มีพี่เพิ่นนะคะ ผู้ที่เพิ่นพอมีความรู้ เพิ่นแนะนำมา เพิ่นบอกว่า ที่เฮาเข้าไปติดตามหรือว่าไปอิหยังน่ะ ก็โดยความบ่รู้เนาะจ้ะ อันนี้เอามาแชร์กันนะคะ บ่แม่นว่าเอามาอิหยังนะคะ ผู้บ่รู้ก็จะได้รู้นะจ้ะ ถ้าเข้ามารับชม เข้ามาติดตามในช่องของสิริพร ปวเสนังนะคะ คือจะเอามาแชร์ให้ฟังว่า เพิ่นบอกว่าที่เฮาไปติดตามเพิ่นที่เบิ่งอยู่ในไลฟ์สดน่ะ พอเฮาเข้ามาปุ๊บแล้วเฮาไปปั๊บน่ะ ก็โดยความบ่รู้นะจ้ะ ก็เข้าไปติดตามเพิ่นเลยน่ะ เพิ่นบอกว่ามันผิดกฎ บอกจากใจเลยนะคะ เพิ่งรู้อีหลีจ้ะ ว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วผิดกฎ ไอ้เฮาก็มีแต่คิดว่าไปตามเพิ่นไวๆ แบบว่าย้านเพิ่นถ่าโดน มิน่าล่ะ แบบถึงบางอ้อเลยนะคะ แต่ว่าไอ้พวกปักตะไคร้ติดตาม พวกกดบวกหนึ่งอิหยังน่ะ พอรู้ พอรู้อะค่ะ ว่าผิดกฎแม่นบ่คะ แต่ไอ้ที่ว่าไปตามกันน่ะ ไปตามเพื่อน คือไปเบิ่งปุ๊บไปตามกันปั๊บน่ะ ผิดกฎน่ะ อันนี้เพิ่งจะรู้อีหลีอะค่ะ ก็เอามาแชร์มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่ หรือว่าจั่งใดผู้ที่ได้เข้ามาเบิ่งนะคะ ก็จะได้รู้นำกันเนาะ บ่ต้องแบบว่าบ่ต้องเครียด บ่ต้องอิหยังให้กัน ก็คือมีหยังแบบว่าได้หยังมาใหม่ๆ ก็เอามาเว้าสู่กันฟังดีกว่านะจ๊ะ บ่แม่นหยังเดะนี่ อันขยุกขยิกนี่ กำลังกังวลนำมุมโทรศัพท์อยู่ว่าเจ้าของวางนี่มันเป็นจั่งใด เดี๋ยวขออนุญาตขยับหน่อยเด้อจ้า ขยับไมค์นะ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดบุ มื้อนี้นุ่งเสื้อเป็นทางการแหน่ เพราะว่าไปธุระเพิ่งเข้ามาแล้วบัดนี้ก็เลย พอดีก็เลยว่าฟ้าวอัดไว้แล้วก็จะได้ไปเบิ่งคลิปให้เพื่อน เบิ่งไลฟ์ให้เพื่อน ก็เลยบ่ได้ถอดเสื้อเปลี่ยนจ้ะ ก็เลยนุ่งเสื้อตัวนี้ไปเลย เป็นจั่งใดบุนี่ อุยุอะยะบ่บุนี่จ้า ซ่างเถอะเนาะ เอาเนื้อหานั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้อยากให้แบบว่ามาเว้านี่คือบ่ได้ว่าอยากให้ซีเรียสอิหยังนะคะ แต่แบบว่าอยากให้เป็นความรู้น่ะค่ะ อยากให้เป็นความรู้แบบว่าเอามาแชร์ เอามาเว้าสู่กันฟังอะเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าผู้ใดรู้หยังก็เอามาแบ่งปันกันจั่งซี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง โอ๊ย เว้าแล้วคิดพ้อพอดี จะแม่นสาหัสสากรรจ์คักซะ ลงคลิปที่แล้วอะจ้ะ โหลดซะว่าสิได้แหมจ้ะ สามรอบจั่งค่อยได้ คือแบบว่าด้วยความที่เราบ่รู้อะจ้ะ โหลดเข้าไปแล้วบัดนี้วิดีโอเพิ่นน่ะ มันเป็นแบบว่าวิดีโอค้าง เราก็บ่รู้เนาะว่าเป็นอิหยัง คือวิดีโอบ่ทำงาน บัดนี้ก็คุณลุงพรน่ะ ได้เม้นเข้ามาบอกว่าวิดีโอเบิ่งบ่ได้ น้องโม แต่ต้องขอบคุณลุงพรมากๆ เลยนะคะ แบบพอเข้าไปเบิ่ง เบิ่งบ่ได้ บัดนี้ได้โหลดใหม่แล้วก็ต้องลบออกถิ่ม ก็เลยคิดเนาะ ก็เลยคิดว่า ทุกอย่างเนาะ อุปสรรคแบบว่า คือคันเราเฮ็ดหยังมันบ่มีอุปสรรคมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะ กับอีกอย่างหนึ่ง การที่เรามาเฮ็ดพี่ยูนี่ เราอยู่นำพี่ยูนี่ คือเคร่งเครียดซีเรียสหยังบ่ได้เลยจ้ะ ต้องเฮ็ดแบบม่วนๆ อย่างเดียว ต้องแบบม่วนๆ ไปนำกันอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่าคันไปเฮ็ดแบบซีเรียสหรืออิหยังนี่ โอ๊ย ตายๆ ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ยูลาวสิแบบมีหลายอย่างคักเลยนะจ๊ะ พวกกฎพวกหยังของพี่ยูน่ะ ก็คือสรุปอย่างเดียวก็คือ พวกเราต้องเฮ็ดกันม่วนๆ เฮ็ดกันม่วนๆ ไปนำกันแบบพี่แบบน้องนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องไปอิหยังดอกจ้ะ เพราะว่าเบิ่งแล้วแบบว่า โอ้ ถ้าเราสิไปคาดหวังอิหยังน่ะ แบบว่าบอกได้เลยว่าเหนื่อย เหนื่อยสุดๆ เลยล่ะจ้ะ เหนื่อย เหนื่อยใจเลยนะคะ แต่ว่าคันเราเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดม่วนๆ เอาพี่เอาน้อง เอาเพื่อน เอาแบบสนุกๆ นี่คือสิพอฟังอยู่จ้ะ ถุงนี่เห็นถุงสูทชุดคุยลูกสาวจ้ะ เอาห้อยไว้ บ่มีหม่องห้อยที่เพิ่นชุดเนาะจ้ะ ก็เลยเอาห้อยไว้จั่งซี้ หาเทื่อมีผู้สงสัย <laughs> ถุงชุดสูทคุยลูกจ้ะ โทรศัพท์กะพอดีได้สอบถาม แหน่เด้อจ้า ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลย ถ้าเม้นไว้ให้บอกว่าการใช้โทรศัพท์สองเครื่องน่ะ คือเราต้องใส่ซิมอีกเครื่องหนึ่งบ่จ้า เพราะว่าอันบอกตรงๆก็คือบ่อยากใช้หลายเบอร์จ้า อยากใช้แค่เบอร์เดียวแล้วก็มันอีกเครื่องหนึ่ง คันสมมุติว่าเอาซิมใส่ เราก็ต้องใส่เงิน เติมเงินเติมหยังแม่นบ่จ้า มันก็เราบ่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นอิหยังมากมาย ก็อันนี้คือถามเอาความรู้นะคะ ถามเอาความรู้ จะได้แชร์กัน จะได้แบ่งปันกันนะคะ ก็สิมานี่ล่ะจ้ะ มาเว้าเรื่องนี้แหละ มันไหนๆก็ได้แบบว่าเราได้ความรู้มานะจ้ะ ก็เอามาเว้ามาหยังเลย มาเว้านำกัน ลายตานำบ่จ้า ขยุกขยิกโลก จักสิว่าจั่งใดเนาะ เฮ็ดอิหยังมันก็ต้องศึกษาล่ะเนาะจ้า เพราะว่าแม่นเราสิมาเฮ็ด PU หรือว่าเราสิเฮ็ดอิหยังเนาะจ้า เฮ็ดหยังทุกอย่างเราต้องศึกษาหมด แต่ว่ามันก็เป็นความรู้ของเราเนาะจ้า เป็นความรู้แบบว่าเราศึกษาไปเราก็ได้รู้ว่าเราก็มีความรู้เนาะค่ะ เพิ่นก็บอกนะคะ อีกช่องหนึ่ง น้องหนุ่มลาวก็บอกอยู่ว่าให้เบิ่งโดนๆ คันสมมุติว่าสิเข้าไปติดตามเพิ่นอิหยังอะจ้ะ แต่ว่าพูดถึงอันนี้ก็พอสิรู้อยู่ว่ามันเบิ่งคลิปเพิ่นนี่ เราก็ต้องเบิ่งโดนๆนั่นแหละ บ่แม่นว่าเบิ่งเข้าไปปุ๊บแค่ว่าไปพิมพ์คอมเมนต์อิหยังทิ้งไว้อะเนาะจ้าเนาะ ก็เบิ่ง อันนี้บ่ค่อยมีปัญหาดอกสำหรับตัวสิริพรเองนะจ๊ะ เพราะว่าเอิ้นโมก็ได้นะคะ จ้ะ นั่นล่ะ ก็คือเบิ่งจนจบ เบิ่งจนจบ คันสมมุติว่าจั่งบ่เกิน 15 นาทีหยังจ้ะ ถ้าคลิปบ่ยาวเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอิหยังนะจ๊ะ ก็เบิ่งจนจบ จบทุกคลิป อันนี้บ่ค่อยมีปัญหาปานใดจ้ะ แต่ที่แน่ๆก็คือ อันที่ว่าเพิ่นว่าสตรีมหยังก็ไลฟ์สดสตรีมยาร์ดติ อันนั้นน่ะ คือบ่เห็นจะเฮ็ดได้เลยจ้ะ เฮ็ดบ่ได้ก็รอไปเบิ่งซะก่อน เพื่อนบอกว่ารอไปเบิ่งซะก่อนว่าซั่น แต่ว่าก็มีอีกช่องเพิ่นก็แนะนำว่าให้โหลดพวกอันที่เป็น เขาเอิ้นอิหยัง ที่เราโหลดมาไว้ ดาวน์โหลดพวกอัน พวกที่ไลฟ์สดนะจ๊ะ ดาวน์โหลดมาไว้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ แต่ก็บ่ทันได้ขึ้นไลฟ์ดอกจ้ะ ก็ไลฟ์เทื่อเดียวแต่พุ้นล่ะจ้ะ ไลฟ์มาราธอน 3 ชั่วโมง อั่น แบตหมดบ่รู้ตัวน่ะจ้ะ ก็เท่านั้นล่ะ แต่ว่าต่อไปก็คิดว่าจะลองไลฟ์เบิ่ง เวลาเราจะได้ตามก้น ก็จะได้คือเพื่อนคือหยังซี้เนาะจ้ะก็เฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดค่อยๆฝึกค่อยๆฝนไป อันนี้เอามาเว้าคือเอามาแชร์มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เอากันแบบว่าเว้ากันฟังสบายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไป แต่ว่าบ่ต้องห่วงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ใดเข้ามา คือทุกคอมเมนต์หรือว่าทุกการติดตามอิหยังน่ะ คือกลับไปหาเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อันนี้สบายใจได้ คือมาแบบผูกมิตรไมตรีนะจ๊ะ เฮาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้วล่ะจ้ะดีได้มีคนมีมิตรมีไมตรีนำกันมันก็มีความสุขนะจ๊ะ เฮาก็คิดแต่สิ่งดีๆเอาก็แล้วกันบ่อยากให้แบบ ไปอคติอิหยังต่อกันนะจ๊ะเฮ็ดกันม่วนๆไปได้หาพี่หาน้อง อยู่ไสก็ได้พ้อได้เว้ากันนะจ๊ะอยู่ฮอดลอนดอนก็ได้เห็นกันได้รู้จักกัน มีแต่คนบ้านเฮาล่ะเนาะจ้ะเนาะ ก็เว้านำกันไปม่วนๆ ก็บ่อยากให้ไปอิหยังนะจ๊ะจับมือกันไว้ เฮ็ดไว้ถ้าให้ เบิ่งบัดยามพู้นล่ะ โดนๆไปได้มาเปิดเบิ่งโอ้ยนั่งเว้านั่งคุย
คุย สู่พี่สู่น้องฟังตัวนี้อีหยังจังซี้นะจ้ะ อัดวิดีโอนี่ก็ เริ่มแล้วล่ะเริ่มพอสิอันนี้แน่แล้วรู้จักอวยกล้องตั้งกล้องแล้วล่ะหมายถึงว่าที่เพิ่นแนะนำมาผู้ที่เพิ่นบอกว่าลองจับกล้องใช้กล้องใหม่เบิ่งกันนะอิหยังซี้นะแต่กี้ก็มีแต่ตั้งแม่นบ่จ้ะตั้งเป็นแบบว่าเฮ็ดเป็นสูงไว้นะจ้ะบัดนี้ภาพมันก็บ่เต็มหน้าจอเนาะอันนี้เป็นความรู้ก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าหลายๆท่านก็คงจะเข้าใจกันทุกคนละมั้งแต่ว่าน้องโมนี่คือบ่รู้อีหลีแต่ว่าตั้งแต่เจ้าของจับกล้องลงจังซี้แล้วบัดนี้เวลาไปลงวิดีโอว่าหัวกลับว่าซั่นบัดนี้พอมาเฮ็ด มาจับหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้เองภาพมันก็เต็มหน้าจอพอดีเออได้ความรู้นี่คือเริ่มเฮ็ดไปเริ่มพอจะเริ่มคล่องก็แนะนำหลายๆอย่างค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเรียนไปนะจ๊ะเนาะแต่ว่าอันไลฟ์สดนี่ก็คือพู้นล่ะรออีกจักหน่อยเดี๋ยว เห็นเพื่อนน้องๆเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็
ก็จักหน่อยจั่งซี้นะจ๊ะแต่ถ้าไลฟ์ก็คงจะแบบว่า ไลฟ์ก็คงจะ สิโดนอยู่จ้ะต้องหาเวลาต้องหยังเบิ่งก่อนแต่ตอนนี้ก็ลงคลิปลงหยังไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ผู้ใดเบิ่งได้ส่ำใดก็เบิ่งนำกันไปม่วนๆนะจ้ะเนาะ แบบว่าให้ฮักกันให้มีน้ำใจมีมิตรไมตรีที่ดีๆต่อกันนะจ้ะเนาะ มีอิหยังก็ ค่อยเว้าค่อยจากันเอาเด้อจ้าบ่ได้มีอิหยังดอกก็สนุกสนานเฮฮากันไปแบบนี้แหละเนาะจ้า บ่อยากอิหยังดอกจ้าคันผู้ใดได้เบิ่งฮอดท้ายคลิปนี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนเลยที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะเข้ามารับชมให้มีแต่ความโชคดีนะคะให้มีแต่ความโชคดีแล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เป็นคนที่โชคดีในชีวิตครอบครัวในชีวิตของตัวเองตลอดไปเลยนะคะสิ่งร้ายๆอิหยังก็อย่าให้ได้เข้ามาใกล้เด้อจ้าเด้อก็ฮักทุกคนนะจ้า FC ทุกคนฮักแล้วก็สิฮักตลอดไปจ้าก็ส่งกำลังใจแบ่งปันกันไปนะจ้าผู้ละนิดละน้อยเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ
โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ